สวัสดีครับทุกคน ผมเฟดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Fallguy นั่นเอง เปิดมาคลิปแรกก็ Fallguy เลยนะครับ เพิ่งถอยมาเมื่อกี้เลยเลย ก็ไม่รู้ว่าเกมเป็นไงนะครับ ไม่ดิ ก็ ก็รู้อยู่ว่าแต่ไม่เคยเล่นเกมเนี่ยครับ เออ ถ้ายังไงก็มาดูหน้าแรกกันดีกว่า มีอะไรบ้าง เออ แต่งตัว แต่ง อืม มีตีนด้วยเว้ย อะไรเนี่ย หัว ทำไมต้องหมา แมว เอ่อ หัวใจ มันดูทุเรศจังวะเนี่ย ไอ้นี่มันเหมือน เหมือนลูกอมอ่ะ เอ่อ สี สี เฮ้ย สีม่วง นี่ครับ สีม่วง สีผม สีนี้แหละ เออ เอา achievement เด้งเลยเว้ย อีโม อ๋อ โอเค นี่อะไรอ่ะ Battle Pass โอ้โห แม่งเกมมือถือเลยนี่หว่า อื้อหือ โอ้ สี่สิบเวลเอง เออ ดีเว้ย ร้านค้า ระบบสุ่มขายนี่นะ อ๋อ เป็นงี้นี่เอง setting เหรอ ไม่มีอะไร อ่า โอ้ ตัวม่วงมาเลย เรามาลองเล่นกันดีกว่านะครับ แหม เพิ่งถอยมาเลย เอ๊ะ ใส่รองเท้าดีกว่า ไม่เอารองเท้า เท้าเปล่า เท้าเปล่า ไม่ไม่ไม่ นี่ เท้าเปล่า สีม่วง สีม่วง จัดไป มาลองเล่นกันเลยนะครับผม เกมมันน่ารักดีเนาะ Looking for player อืม รอห้องนานหรือเปล่าเนี่ยเกมเนี้ย ไม่เคยเล่นด้วย อืม โอ้ มีคนแล้ว มีคนแล้ว ไหนดูซิ แล้วปุ่มกดยังไงเนี่ย เราไม่ได้ไปดู tutorial เลย โอ้ย ชีวิต ห้าสี่ มันออกทำไมวะ ก็ระหว่างรอก็ เดี๋ยวเอาไงดี ตัดข้ามดีไหมเนี่ย เดี๋ยวผมว่าผมไปตัดข้ามดีกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ เนี่ย ไม่ต้องตัดแล้วแม่ง มาได้ห้องพอดีเลย Rance อะไรด่าอะไรเนี่ย Dizzy High เราเล่นยังไงเนี่ย เอ่อ Navigate the obstacle and land to the finish line เอ่อ โอเค โอ้โห แต่ละคน ไป ลบลบไปพวกเวน อันนี้คืออะไรอะ ชิป โดด อ๋อ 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 control คือพุ่งเหรอ ไปไปไปเฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ เอ้ย เฮ้ยจ้ะ เอ้ยเจ้าเฉย เล่นยังไงเนี่ย เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ อ๋อ มันโดดอะไรนี่ได้ พุ่งได้ โอเค เฮ้ยจ้ะ ไปแล้วเว้ย เฮ้ยจ้ะ อ๋อ ตัวอีมันคือโดดพุ่งเลยนี่หว่า เอ้ย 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 เอาเว้ย เอาเว้ย ทำไมมันมีกระชับปองไหลมาทับ เอ้ย ทางนี้ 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 เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไป หลบไป ไอ้พวกเวน เอ้ย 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 ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้วเฮ้ย เออเฮ้ยไปไปอย่าตกสิอ่ะ โอ้ยตกแล้วเออเออไอ้อย่าชนจุดอย่าชนเขา ไม่ยอมหรอกเว้ย ไป ไปไอ้ ไอ้พวกบ้าเอ้ย ไป แล้วคลิปนี่คืออะไรอ่ะ โอ้ยผมชอบซาวแท็กนี้นะก่อนเล่นเกมมีคนเปิดให้ฟังอยู่ในซาวแท็กนี้น่ารักดีเฮ้ย อายุ จุ๊บ อะตู อย่าบักกิ๊กสิ มาแล้วมาแล้วรอบแรกต้องผ่านไว้เรื่องตา อ้าว <laughs> จบแล้วเหรอ อ้าวจบแล้วเหรอ โอ้เศร้าเลยแพ้แต่แรกเลยเอาเฮ้ยเป็นไงอะไรครับตาแรกก็จะแบบนี้แหละ โอ้อาล่วงคนแรกด้วยเนี่ยโอ้โห เด้งเด่นเลยกู อะไรเนี่ยเปิดมาก็แพ้เลยทุกคน ผมโดนทิ้งอ่ะ แล้วจบนี้ออกได้เลยใช่ไหม กดออกปุ่มไหนเนี่ย มันรอนานจังเนี่ย โลเอาเอ้ยแต่เราแพ้นี่หว่าเดี๋ยวเราออกเลย ออกปุ่มไหนเอ่ย ออกมันออกปุ่มไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงออก โอเค มาเปิดมาตาแรกก็แพ้เลยทุกคนเอ้ย ทุเรศชีพหายโอเค เออแล้วไงต่อ result show reward show summary อ่ะแล้วกดอะไรต่อเนี่ย ฮัลโหล เราต้องกดอะไรต่ออ่ะ อ่ะทำไมมันกดอะไรไม่ได้อ่ะ เอ้า อะไรเนี่ยกดอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกเข้าใหม่แป๊บนึงอ่าตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้มันน่าจะค้างแหละเท่าที่ดู ตัวเลยออกคลิปเข้าใหม่นะครับอ่าเรามาลองเล่นกันใหม่ดีกว่าเมื่อกี้ตาแรกเลย แพ้อนาถเลยโอ๊ยปวดหัวเลยกู อ่าตอนนี้ก็ได้ด่าแล้วครับเออด่าชื่ออะไรเนี่ย Door Dash How to play break to อ่านไงวะ to อะ Door and land to the finish line some are real some are fake โอเครู้แล้วประตูหลอก เคยเล่นอยู่ เคยเล่นอยู่ในหกพันห้า ผมเคยออกรายการหกพันห้านะครับ นานแล้วตั้งแต่เด็ก โอเค แล้วแล้วผมอยู่ไหนเนี่ย ทำไมมีคนหายช่องแหว่ง ออกเหรอ อ่ะอยู่แถวหลังสุดนี่หว่ามันต้องได้เปรียบอยู่แถวหลังสุดไป ใครกระโดดวะนะ <laughs> ไปได้เว้ยไป เอ้ยอันนี้ไปได้นั่นไงกูว่าละ อันนี้ต้องได้อันนี้ต้องได้ เฮ้ยอาชิบหายละ ไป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  ไอ้ไอ้ไอ้แกดิ พวกเวน ซ้ายซ้ายช้าแล้วช้าแล้วกี่คนวะเนี่ยสามสิบคนเหรอรับสามสิบคนด้วย อย่าเบียดที่ไอ้พวกเวน ซ้ายเอามันเด้งขนาดนั้นมันนั่นน่ะ ไป ไปโอ้โหมันเบียดเบียดจะเบียดไปไหนเนี่ย ถ้าเกมนี้เหยียบกันตายได้มันคงตายไปนานแล้วอะ ไปเว้ยไป ไปผมไม่ยอมแพ้หรอก ขอจับหน่อยขอจับหน่อยอ๋อมันคือการจับโอเคผมผ่านแล้วเย้ แหม่รอบเมื่อกี้แพ้อนาถเลยรอบนี้ชนะเฉยเลย ไอ้ทีผมคนสุดท้ายเหรอ สุดท้ายเฉยเลย อ่าล่วงไม่ล่วงสักทีอะ โอ้ชุดสวยเป็นไงแต่ละคน อ๋อผ่านอ๋อผ่านทุกคนเหรอ ใส่เพราะคนหลุดมั้งสลามค่ะโอ้โหแล้วเจอด่านยากด้วย อือหือ นี่มันด่านหนีเราอะชัดๆไอ้แท่งเนี่ยมันมีเป็นมีมอยู่ใครไปยืนขวางได้นี่โอ้โห โอ้โหแล้วอยู่หลังสุดด้วย ทำไมต้องหลังสุดแต่ไม่เป็นไรไปเว้ย ไปลบลบลบไปทางปกตินี่แหละ ไปลบไปลบไป ไปไป ไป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  ไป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  ไปโอ้โหลูกบอล ไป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  ยัดยัดอย่าทุบสิไอ้พวกนี้นี่ รอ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  อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บไอ้โอ้ยชิบหายละชิบหายละบอกเลยอันนี้ชิบหายของจริงละ ต้องใจเย็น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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออเดี๋ยวได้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  ไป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  เอ้ย ทำไมกูล่วงวะ จบแล้วชีวิต เออ เออทำไมมันค้างหน้านี้อ่ะ เอ้า ค้างอีกแก ทำไมอ่ะ ทำไมค้างอ่ะ ปกติมันน่าจะออกเลยนะ เออ มันค้างจริงนะ summary summary ก็ไม่โชว์ แปลกเว้ย ออกเข้ามาอีกแล้วเหรอ อ่ะ ออกหน่อยก็ได้อ่ะ ก็หลังจากที่มีปัญหาที่หน้า summary แถมเซิร์ฟยังล่มอีก แหม เปิดคลิปแรกนี่ก็มีประเด็นเลย เอาเถอะ มาเล่นกันต่อดีครับ สักตาหนึ่ง อ่า ได้แล้ว ประตูอีกแล้วเหรอ โอเค ประตูก็ประตู อืม ประตูอีกแล้ว ได้เวลาเสี่ยงดวง อ่า มาแล้ว หลังจากเซิร์ฟเน่าไปมาที เปิดมาคลิปแรกนี่ก็ประเด็นเยอะเหลือเกิน เอาละ ทำไม โอ้โห ปีกระป๋องเลย เอ้ย portal นี่หว่า เดี๋ยวได้ skin portal อ่ะ เราจะเริ่มได้ยังเนี่ย มาแล้ว หลังสุดอีกแล้ว ทำไมอยู่หลังสุดตลอดเลยวะ ไป ไปเขาทำไม เฮ้ย ถูกตัวเฮ้ย ใครไม่ถูกประตูแรกวะ เขาทำไม ประตูนี้ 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 เออ เห็นไหม บอกแล้วประตูนี้ ไปไหนไปไหน ประตูซ้าย ไอ้ชิบประตูขวา ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ที่โหลแล้ว เฮ้ย อย่าชนดิ อย่าชนดิ เชี่ยโหลแล้ว โหลแล้ว โหลแล้ว ไอ้ ไอ้สับปะรด ไอ้เชี่ยใครชนกูวะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย portal portal อยากได้ เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ไอ้โหลโหล เฮ้ย กิโลอะ จะแพ้แน่เลยกู โอ้ อะไรเนี่ย ตายอนาถเลย โอ้โหแล้วลงคนแรกด้วยนะ ไปออก ออกเถอะ ค้างหน้านี้อีกแกต้องไปนั่งแก้แล้ว เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ <laughs> จะต้องแก้ปัญหาตรงนี้นิดนึง แล้วก็ ถ้ายังไงก็ฝาก ซับสไครบ์ ช่องผมด้วยครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย